หนูอยากตรงไหนก็ได้
แล้วแต่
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 แต่สิ่งหนึ่งที่ครูบอกให้คำนึงก็คือว่าอย่าลืมว่าด้านปลายมันจะเป็นด้านที่โดนความร้อนมากกว่าด้านโคนที่เราจับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาหมูอันสุดท้ายไว้ตรงนี้มันอาจจะรอนานเพราะมันจะสุกช้ามันตรงนี้มันจะร้อนไม่เท่าตรงนี้
เยอะ ใช่
แหม
นะ
ทำเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เชฟเต่า นะเก่งนะ
เชฟเต่า
เก่งนะเก่งนะรักเก่งนะ
แห่งสยามธาราโฮเทล
<laughs> อ้าว
ใช่ค่ะ
ซุปสายพาน
เริ่มเลยเริ่มเลย
นี่เราใส่ลงไปอีกก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็ใส่อีกก็ได
แต่จะเริ่มหยิบขึ้นมาจิ้มก่อนก็ได้ลุย
้
ลุยเลยค่ะ
ลุยมาเลย
มาเลย
ลุยเลยค่ะ
ลูก มา
ลุยเลย
เราสามารถเอาเนื้อเทมาใส่นี่ยังได้เลยปั๋ม
ตามสบายนะครับ เรายังไม่มีการแข่งขันกันนะอันนี้
หนูสามารถแบ่งก็ได้ลูกแบ่ง
เราตามสบายเลยครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เดี๋ยวเป็นเมนูถัดไป
ไอ้ฝั่งของหวานอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาลูก เอาเกี่ยวกับพวก
เอาของคาวก่อนของคาวก่อน
พริกหวานหัวหอมสับปะรดมะเขือเทศอะไรก่อน
มาหนูเข้ามาทางนี้ก็ได้มา
ลุยเลยค่ะ
หรือหนูจะยกไปก็ได้ค่ะ
โอ้ยหอมมาก
ถ้า
ถ้าเราอยากกินไม้ของเราอาจจะมีหมูเยอะคนอื่นก็ได้ หรือถ้าเราชอบผักผลไม้ก็อาจจะมีเยอะกว่าหมูก็ได้ก็
บ้านนี้มีคนชอบผักผลไม้
เป็นสัดส่วนที่มันต่างกันแล้วแต่เราชอบ อยากจิ้มอะไรก็จิ้มไปเลย
เอาไปใกล้ๆลูกเอาไปใกล้ๆ
จะเอาอันนี้ไว้ก่อนมะเขือเทศ
หนูไม่ต้องเสียบเข้าไปลึกมากก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ย่างมัน
มันต้องเอาประมาณไหนครับ
เอาขึ้นมาสักประมาณนี้ค่ะ
อ่ะนี่ครับนี่ครับลองสาธิตให้เด็กๆดูได้เลยครับ
อ๋อคือเหลือที่ไว้
นะ
ให้พี่นกทำให้ดูไหม
พี่นกจะโชว์การเสียบบาร์บีคิวให้ชม
นะ หนูอาจจะใส่สักประมาณแค่นี้เพราะว่าเผื่อเวลาหนูจับมันจะได้ไม่ร้อนเวลาที่หนูไปปิ้งย่างใช่ไหมคะ ตรงนี้
มีผลกับคะแนน
มีอ๋ออันนี้ยังไม่มีผลต่อคะแนนครับ
ยัง
ยังค่ะ
ลูกยัง
อันนี้ยังไม่เข้าสู่การแข่งขันใดๆฮะอันนี้เป็นการลอง
ใส่เลย
ลูก
ทำดู
อันนี้แค่
เอาหมูล้วนสักไม้ไหม ไม่มีผักเลยหมูอย่างเดียวเบียว
ยังค่ะ
นี่หมูอัดสามแล้วนะ
อุ้ย ถุงมือเป็นรู
หมูซ้อนสามด้วยนะ
นะหนูจะใส่อะไรยังไงก็ได้ค่ะแล้วแต่หนูที่หนูชอบ
ใช่
นะ
ถ้าอยากให้สวยงามเราก็เล่นสีก็ได้ครับเพราะพริกหวานมันมีทั้งเหลืองทั้งแดงทั้งเขียวแล้วก็สลับสีได้ ในขณะที่สับปะรดเขาก็เป็นเหลืองอ่อนอยู่แล้วมะเขือเทศก็ออกโซนแดงๆอยู่แล้ว เราจะมาเบรกสีตัดกันยังไงให้มันดูสวยงามด้วย
ใช่
อุ้ยอุ้ยลองโดนมือนะคะโอ้ย
แล้วแต่หนูก็แล้วกันว่า ระวังนะไม้แหลมเขาค่อนข้างจะ
อะไรไม้แหลมนะ
ดูแล อย่าประมาทนะดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ดูแลมือของตัวเองด้วย
ดูแลชีวิตตัวเองนิดนึง
อันนี้เริ่มด้วยแบบจาเมกามาก
คอมไม่เกี่ยว
เป็นสัญญาณไฟจราจรนะครับ
โอเคเดี๋ยวเด็ก
สบายดีค่ะ
เน้นเนื้อครับ
เป็นไงครับต้นอ๋อของต้นนี่จะเป็นสีโทนออกเหลืองๆตลอด นะถ้ามีแดงหรือเขียวมาเบรกมันก็จะดู ใช่
ให้สวยงาม
สวยงามคอนทราสต์กันโดดเด่น
ให้สวยงามเมื่อกี้เราไปมีกิจกรรมใช้ศิลปะไปแล้วลอง
เอาสีเหลืองให้หน่อยสีเหลือง
ใช่อันนี้เป็น
ประยุกต์
ศิลปะเกี่ยวกับอาหารมั่ง
ลูกประยุกต์
ใส่สับปะรด
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับอันนี้อยู่ในโซน
แต่งตกแต่งค่ะ
ของหวานใช่ไหม
ของหวานค่ะน้ำตาล
ตกแต่ง
อาจจะมี อย่าจิ้มเพื่อนนะครับ
เดี๋ยวพี่เอาผลไม้หลบให้ก่อน
โอเคเสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยววางเอาจาน
เสร็จแล้วไหมคะเดี๋ยวพี่อาจารย์ให้
ไหม
ไปไหนเอ่ยจานใหญ่มีไหม
จาน
ไม่สีสับปะรดหายไป
มีอันนี้ไหมครับ
ไม่มีสับปะรดชิ้นเดียว
จานใหญ่มีอันนี้ไหม
เน่
ผักไว้ข้างล่าง
อันนี้ก็ได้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 
ชิ้นหมูหมด โอ้โห8 ชิ้น ไว้ตกแต่งเนี่ย
เก็บ 1 2 3 4 5 6
เสร็จแล้ววางในจานนี้เลย
จำได้ใช่ไหมคะของใครเป็นของใคร
อันนี้อะไรเนี่ยมันหมูล้วนป่ะเนี่ยอ๋อมีอันเดียว เน้นหมูใช่ไหมลูก
เน้นหมู
อ๋อมันก็จะเป็น
สีเหลืองครับ
อยู่บน สั้นของเพื่อนเขาเลยนะครับเนี่ย
เหมือนก้นครัว
จำกันได้ไหม จำกันได้ไหมว่าของใครอันไหน
จำได้จำได้ไหมคะจำได้เนาะไม่ซ้ำกัน
จำได้นะจำได้นะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาดูกัน
รับผิดชอบของตัวเอง
เอาละยังไงก็ฝีมือเราละวันเนี้ย
ใช่
เน้นอิ่มมันสวยที่เป็น
โอ้ย
ลองโดนมือนะคะ
อาหารต้องสวยและอร่อย
ไม้สั้นสุดในบ้านเลย
นะ
เรียงหมูลงได้
กินแต่ข้างบน
ต่อเนื่องเลย
โอเค ทีนี้ เรียบร้อยกันแล้วเดี๋ยวถอดถุงมือล้างมือ
จะล้างทำไม
ถอดถุงมือเลยล้างมือเลย
มือนะคะคนดี
โอเคค่ะพี่ช่วย
อันนี้จบไปบาร์บีคิวเราจะไปเจอหน้าบาร์บีคิวของน้องๆกันตอนทานอาหารเย็น
ทำลูกโป่งน้ำ
นอกเหนือจาก
แล้วมาตีหน้า
มาฟาด สียังไม่หมดมือเลยล้างเลย
เก็บมือสะอาดได้ยัง เอาน้ำให้พี่ๆเขาหน่อยดิ
คัน น่ากินมาก
อันนี้คืออะไรแอลกอฮอล์
นะเดี๋ยวเราจะได้มาเป็นบาริสต้ากัน
กิน
ครับ
เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมีขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราจะมีกฎกติกามารยาทให้กันด้วยว่าระหว่างที่ทำเนี่ย คะแนนจะเป็นยังไง
อ้าว
นะ
ก็บอกไว้ก่อนว่าคะแนนเต็ม100คะแนน
เยอะนะขอบอกอันนี้ได้ง่ายๆนะ ได้ง่ายๆไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะคือ เดี๋ยวน้องจะต้องทำเครื่องดื่ม นะคะของน้องเอง นะคะ กติกาคือ 1 น้องต้องใช้ Product F&N นะคือมีทั้งหมดเนี่ยมีการใช้ Product เนี่ย30 คะแนน
ใช้
นะ ความคิดสร้างสรรค์
คิดสร้างสรรค์
นะ
40 คะแนน
40 คะแนน
และเหมือนเมื่อกี้นี้ถ้าเราทำอาหารต้องมีอะไรครับต้อง
อร่อย
อร่อยด้วยนะ
อร่อยด้วย
ให้คะแนนความอร่อยอีก30 คะแนน
30 คะแนน
รวมเป็น100
บวกลีลาการ present แก้วของหนูด้วย
ว้าว
อะละ
โอเคแต่ก่อนอื่นเนี่ยกิจกรรมนี้เราเนื่องจากว่าเรามีโซนอยู่2โซนเราจะให้แบ่งน้องๆเป็น2กลุ่มนะครับโดยการจับฉลากนะครับเราพี่ในนี้พี่จะเขียนว่าเป็นบาริสต้า
อะละ
F&N บาริสต้ากรุ๊ป A กับ F&N บาริสต้ากรุ๊ป B
ค่ะ
ใครอยู่ด้วยกันก็ได้ช่วยการทำนะครับจับเลย
ช่วยกันทำได้คะแนนเท่ากันทั้งกลุ่ม
น่าคนแรกใครอยากจะอยู่ด้วย
ช่วยกันทำนะคะ
จับกระดาษ
เป็นกระดาษครับเป็นกระดาษมันจะเขียนว่ากรุ๊ป
ถ้ามี
A กรุ๊ป B
กลุ่ม A
ของต้นเป็นกรุ๊ป A
กรุ๊ป A
บีครับ
กรุ๊ป B น้ำแข็งกรุ๊ป B
B แยกกันเลย
แยกกัน
แยกกัน
ใคร
กรุ๊ป A
ได้ A มาอยู่กับต้นได้ B มาอยู่กับน้ำแข็ง A อยู่กับต้น B กับน้ำแข็งโอ้โห
บอสเอา A มา ครี
สองคนนี้ก็เป็นคนที่ถือว่าคะแนนสูงทั้งคู่
โอ
และอยู่คนละทีมด้วยอันนี้มัน
้คนละทีโอยนี่ ใช่
บัดดี้บัดดี้
โอ้ยอันนี้ก็เป็นคะแนนใช้ได้ใช้ได้
บัดดี้บัดดี้บัดดี้
ใครได้ A มาอยู่กับพี่ต้นใครได้ B มาอยู่กับพี่น้ำแข็ง
อันสุดท้าย
แล้วคนสุดท้าย
อ๋อต้องบีครับบีครับ
กรุ๊ป A จะมี 3 คนไม่เป็นไรเรา
สามคนสู้
โอ้ยเรียกบัดดี้
ต่อให้เขาก่อนนิดเดียวไม่เป็นไร
เรียกบัดดี้
กติกาคือทำคนละกี่
คนละหนึ่งแก้วแต่
หนึ่งเมนู
คนละหนึ่งเพราะฉะนั้นทีมนี้ก็จะมี3ทีมนี้ก็จะมี
ถูก
4 คนใช่
คือน้อง
4 แต่ว่าเราจะให้คะแนนเป็นทีม
ให้นั่นเป็นทีม
ให้เป็นงานเป็น
เฉลี่ยรวม
ครับ
ทีม
เฉลี่ยรวมทุกคนได้เท่ากันหมดใช่
ไม่มีประเภทบุคคล ต้องช่วยกันทำให้ดีที่สุด
ไม่มี เราต้องช่วยกันทำนะคะ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ใช่ค่ะที่สุดจะบอกว่า
กติ กาแล้วชื่อ
จะต้องมี
เอากระดาษทีมมาคืน
ที่บังคับนะครับก็คือว่าทุกคนจะต้องใช้กาแฟ F&N Creation
หนูจะใช้1 ตัว 2ตัว 3 ตัว 4 ตัว
ในการทำ 1ตัว 2ตัว 3ตัวอะไรก็ได้นะครับ
แล้วแต่หนู
รสชาติอะไรก็ได้
และที่เหลือคือว่าน้องๆเอาสินค้าของพี่อะไรก็ได้ในนี้ช็อกมอลบีแบแบนโกนะครับ
ไปไม่ได้
แล้วก็ครีมเทียมข้นหวานข้นจืดทีพอร์ตทีพอร์ตเอ็กซ์ตร้าแล้วก็นมคุณนะคุณมอร์นิ่งเนี่ยทั้งหมดเลยเอามาใส่ในนี้ก็ได้พี่ก็มีผลไม้สดให้น้องๆด้วยมีอะไรต่างๆนานาเนี่ย
เยอะแยะมากมายลองสร้างสรรค์ดู
นะ แล้วก็ให้ ต้องให้คิดชื่อด้วยนะครับให้คิดชื่อ
ชื่อเมนู
เมนูของตัวเองของแต่ละคนโดยที่มีคำว่า
ของแต่ละคน
F&N อยู่ในนั้น
ใช
นิดนึงนะ
่ นะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่สมศรีจะเป็นคนชิม
จะมอบหน้าที่นี้ให้กับพี่นกกับครูรักเลย
นะครับน้องหน้าที่ให้พี่สมศรีนะครับ ให้พี่นกเป็นคนชิม
ให้พี่นกคน
อ๋อเดี๋ยวผมไม่กินกาแฟ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมจะเลือกชิมอันที่มันอาจจะมีผลิตภัณฑ์อื่นแทนนะครับ
ก็รวมกัน
ผมแพ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วแต่ว่า
ไม่เป็นไรแต่ว่า พี่นกก็จะคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า
ก่อนเริ่มพี่นกลองสาธิตสักอันหนึ่งดูก่อน
รสชาติเป็นยังไง สาธิตดูก่อน
อ่ะ
พอเป็นแนวทาง
อีกไหม
เอาเป็นเอสเปรสโซ่คานิวัลดีกว่า
จัดมา
โอเค มา
เอาละ
ลองดูเป็นแนวทางว่าเขาเริ่มยังไงอะไรไง
เอส เปรสโซ่ก็ต้องใช้เอสเปรสโซ่ใช่
สี
สี
ไหม
เขียว
เขียว
ใช่
มา
เอาวันไหนดีเอาวันนี้ไหมพี่เอาตัวใหญ่นะครับ
เอาตัวใหญ่แล้วกันตัวใหญ่แล้วกัน
เดี๋ยวยกมาเลยไหม
โอเคเนื่องจากทีม A เขามีน้อยเราจะยกตัวใหญ่ให้เขานะ
ครับ
เขาจริงปั่นมาเหมือนกันแหละ
ในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไปเสียบหมูต่อ
โอ้
พี่
จ้ะ
เอาไป แค่นี้ยังท้องร้องแล้วเนี่ยกลิ่นใช้ได้นะเนี่ย
หิวไหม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 
เอาหูใส่ลงไป2 ซองเลย
ใส่ไปทั้งหมด2 ซอง
คืออย่างที่บอกค่ะ
ลองดูไว้นะลองดูไว้นะ
ยกมานี้ก่อนไหมครับ
อย่างที่บอกว่า ไม่จำกัดว่าน้องจะใช้กาแฟ1 ซอง2 ซอง 3 ซองหรือ4 ซอง
โอเค
ใช่ทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าออกมาแล้วน้องต้องบอกได้ว่าผมใช้ product ที่4 ซองสมมติใช้กาแฟ4 ซอง
อืม
ทำไมถึงใช้